ก็จะพากว่าข่อยสิฮากแล้วข่อยดมยาดมแล้วปุ่นท้องแล้ว <laughs> ปุ่นท้องปุ่นใส่แล้วสิฮากแล้ว
โอ้
โอ้
ก็มาเฮ็ดเฮียน เฮ็ดบ้านหมู่บ้านใส่
ว่าว่าที่หัก
ที่ราบ ที่ราบ มีพื้นราบซ้ำนี่ล่ะเขาเจ้าก็มาเฮ็ดหมู่บ้านใส่พี่น้อง
ค่อยๆเด้อ
ใส่เกียร์ต่ำได้บ่เนี่ย เอา
ค่อยๆลงเด้อบัดนี้ลงเด้อบัดนี้ ค่อยๆบ่หันมันขึ้นครับ
ปล่อยเบรกปล่อยคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลด
ค่อยๆค่อยๆโอ้ยมันโค้งได้แล้ว อืม ดีนะดีนะบ่มีรถสวนมาดีนะ
เบิ่งเอา บ่แม่น
ดีนะบ่มีรถสวนมา
บ่แม่นไอ้โค้งธรรมดานี่พี่น้อง
โอ้ย
โค้งหัก บ่แม่นโค้งหักศอกนี่โค้ง
หกม้วนศอกเลยล่ะ
โค้ง
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อเผื่อมีรถมาอีก
โค้งหนีบขี้ตะแลให้ว่าจั่งซั้น
อืมม้วนศอกม้วนแขนโอ้ยเนาะ
พุ่นน่ะดอกดาวเรืองมาปลูกเสืออยู่
โอ้ย
เอา
งัวดำ งัวคือหลายแท้
ต้องพื้นราบหมู่บ้านแล้ว
ฟังเสียงข่อยโลดพี่น้องข่อยบ่มีแรงสิเว้า โอ้ยสิฮากแล้วล่ะเหลียวลงมาแหม โอ้ยใจสิขาด
เห็นว่าเดี๋ยวเรามองได้ล่ะรถแล่นอยู่สูง
โอ้บ่เบิ่งบ่เบิ่งเว้นสิหัก โอ้ย จูงลูกจูงเต้าไปโรงเรียนเว้ย
โอ้ถนนดีแล้วช่วงนี้
โอ้ย
โรงเรียนบ้านร่มเกล้า
นี่ติ
บ้านร่มเกล้าสี่
ร่มเกล้าเผ่าไทยนี่ติ
ส้มตำลาบยังมีส้มตำลาบอยู่ผู้ใดล่ะมาสร้างมาหา
จ้าข้าวโพดนะ
เฮ็ดขายแต่อยู่นำหมู่นี่
เอามีบ้านคนเด้
แต่ว่าเจอ คนอีสานเนี่ยนี่เนาะ
เออ ที่พัก
พักรถ
เออหนึ่งกิโล จอดด้วยนะ ค่อยๆค่อยๆ ถอยมาแฮ่งแต่เอา
ไม่ได้พักไม่นอนเลยพัก
ก็จะพากว่าข่อยสิฮากแล้วข่อยดมยาดมแล้วปุ่นท้องแล้ว ปุ่นท้องปุ่นไส้แล้ว สิฮากแล้ว
โอ้
โอ้ ไปเหลียวเบิ่ง ไป ไปเหลียวเบิ่ง อั่น ข้างล่างว่างหั้นล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลยสิฮากอะ
ซุ่ม คนหมู่บ้านแถวนี้เขาเจ้าได้ออกไปเรียนหนังสือข้างนอกไปเฮ็ดงานข้างนอกเนี่ยเขาเจ้าคือสิบ่อยากเข้ามาผมว่าเนาะลำบากอยู่เด้คิดพ้อทางเมียบ้านเจ้าของแล้วโอ้ย
หนูก็ยังคิดอยากสิกลับอีกอยู่นี่
ไปล่ะผมพักพักรถเฮานี่ติซ้ายขวามือเฮาติ
บ่แม่นบ่ โอ้ อันนี้คือหยัง แม่นบ่
แม่น
อืม พักก่อน คนหลายอยู่ตอนนี้ จอดลงรถเพื่อให้มันส่วงก่อน มันลงรถปั๊บสิฮากแตกซะ
สองร้อยเมตรข้างหน้าพุ่นเด้ของมันสิฮื้อนี่
เหรอ อ่าพู้นน่ะทางเข้า
หม้องนี้คืออิหยัง ฮะ
ไม่รู้ อันนี้บ่แม่นดอก พู้นข้างข้างพู้นล่ะ พู้นทางเข้าพู้นล่ะ
แม่นบ่
พู้นนี่ อ่า แกงลาดอิหยังนั่นน่ะ
เขาลัดแจงผู้พิชิตพันสองร้อยสิบเก้าโค้งโอ้ยห้องน้ำอยู่มีห้องน้ำอยู่ไปครับไปต่อ
สองร้อยสิบเก้าโค้ง พี่จุดพักรถนี่
เจ้
อืม
นี่ติ
อืม คีรีราษฎร์ หมวดทางหลวง